เลย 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 โอ้ย ตูดระเบิดดีหว่า เอ้ย เพิ่งหักวะ เอ้ย เดินมา เดินหน้าไหม มันจะจมตรงนี้ โอ้ย เดินหน้าไหม ให้มันตรงไปโน่นก่อนยังค่อยหัก เอาหักเลย หักเลย หักหมดเลย โอ้ย นานหักแท้บัดนี้ เอา เอก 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 โอ้ โอ้ย ตะโกนจนเสียงแหบหมดแล้ว <laughs> เอายกเร็วๆ ยกเร็วๆ รถคันนี้ยกดำ ดินไม่ค่อยหล่นเท่าไหร่ครับ รีบตักเลยจารย์ชาย เจ้าอย่าเลยเลยนะ อย่าจอดรอเขานาน รีบตักเดี๋ยวไม่ทัน หนุนมาอีกแล้ว หนุนคันหนึ่งนั่นนะ ลงเลย ลงเลย ตักนู่นลงมาหน่อยนั่นนะ เออ นั่นแหละ โอ้ย ต้องให้ที่สั่งเว้ยเนาะ อี ยับเมนให้ เออ เร่งงานหน่อยครับ เร่งงานหน่อยทีมงาน ไอ้ฝนก็จะมา น้ำมันก็จะขึ้น โอ้ ยับเมนเฮ้ย ยับจะนาบ ใส่ลองพิทบูได้กล่าวไว้ ยับจะนาบ ยับจะนับนี่ภาษาเขมรครับ แปลว่าแย่นะครับ แย่ ยับนี่ก็คือแย่ จะนับก็คือเจริญ จะนับก็คือเยอะมากนะครับ จะนับคือมาก เลย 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 คนขับถอยอะต้องฝีมือหน่อยครับ ต้องฝีมือแบบสุดๆ เลยอะ ถ้าคนขับฝีมือถอยฝีมืองานก็จะไปเร็วครับ ตรงไป ตรงไป อ้าว หักเลย หักเลย หักหมดเลย หักหมดเลย พอ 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 โอ้ คอแห้งหมดแล้ว อู้ ไหลมาด้วย พลั่ว โอ้ ขี้ตมล้วนๆ เลยครับ ฮึบ นี่ เฮ้ย เข้าใจแล้ว จารย์ชูต้องใส่ขี้ตมก่อน จารย์ชูต้องใส่ขี้ตมก่อนสักสองตัก มันถึงจะไม่ติดกระบะครับ มันไหลลงดีมากเลยใส่ขี้ตมมาน่ะ ไปไปไป อย่าคุยนานเร็วๆ โอ้โห ตมล้วนๆเลยครับ ว่าจานชายดันไป โดนต้นมะพร้าวเขาไหม กบต้นมะพร้าวเขาหรือเปล่าวะ อ๋อตรงนี้เขาให้จงไว้หรือเปล่านี่ ตรงไปก่อนตรงไปก่อนอย่าเพิ่งหักบอกมันอย่าเพิ่งหัก เดินหน้าใหม่เดินหน้าใหม่ ผิดเหลี่ยมแล้วผิดเหลี่ยมแล้ว เดินหน้าใหม่ บอกให้มันตรงไปก่อนอย่าค่อยหักทางนู้น เอาหักเลยหักเลย เออนั่นแหละแก้ว พอพอพอ มันต้องตะโกนให้คนขับได้ยินฟังชัดครับ คนขับก็เปิดประตูหน่อยเถอะ เปิดประตูแน่ โอ้ โอ้ไหลลงมาดีเด้คันนี้ไหม ไปไป โอ้ถ้าได้วิ่ง เนี่ยถ้าได้วิ่งแบบนี้ มันไปตั้งนานแล้ว งานน่าจะไปเยอะอยู่ครับ ถอยมาอามถอยมา เราไปกินน้ำแล้วเดี๋ยวผมต้องไปโบกซะแล้ว ไม่โบกไม่ได้ครับ ไม่โบกนี่มีถอยตกหลุมแน่ ตกหลุมขึ้นมานี่เสียเวลาอีก หักมาเลยหักมาเลย เบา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  เอ็กเอ็ก โอ้เบา ต้องค่อยๆค่อยๆมาแรงไม่ได้ครับ ถ้ามาแรงเบรกปุ๊บมันไหลลงไปข้างล่างเลย เดี๋ยวรอแป๊บนึงครับ รอแป๊บนึง ลงเลย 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 โอเค งานนี้ผมสเปรย์รถแมคโครให้อย่างดีครับ รถดำวิ่งสบาย ดูไม่ต้องบืนไม่ต้องอะไรครับ วิ่งสบายเลย มาถึงที่เทก็พื้นแข็งๆครับ เทลงหลุมไปเลยครับ แมคโครโยนไปเลย บริการให้รถดำแบบสบายที่สุดครับ ถอย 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 เออ วาง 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 ทรายถมต้นมะพร้าวเขาแล้วนะ ต้นมะพร้าวอะ แกดันไปมันถมต้นมะพร้าวเขาเลย เดี๋ยวโทรไปบอกเจ้าของเขาให้มาขุดต้นมะพร้าวออกก่อน อะไร อาจารย์ชูว่าอะไร เอาดินแห้งบ่ เอาไง เอาไง อาจารย์ชูเอาดินแห้งหรือเปล่า ดินแห้งไปปูทางหรือเปล่า ใช่ไหม เอาไปปูตรงไหนเนาะบัดนี้ โอ้ย โอ้ อันนี้ขี้แตกอีกเว้ย เดี๋ยวผมเอารถไถไปดันทางก่อน ผมมองเห็นอาจารย์ชูส่งซิกให้รถดำแล้ว ว่าดินแห้งปูทางฉีก ฉีกเอาดินครับ โน่นไง มาแล้วเห็นไหม ปูทางฉีกเอาดินแล้ว โอเคครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ